สวัสดีครับ ครับผมพรานจ่อยก็แล้วครับ มื้อนี้พามาเบิ่งแนวหนึ่งนะครับ บักเขือบ้าใบครับผม อ่ะ พาไปเบิ่งบักเขือบ้าใบ <laughs> นี่ครับ บักเขือมื้อนี้ นี่ครับ ฝั่งทางนี้เลยครับ บ้าใบเบิดทั้งแถบเลย แต่ว่าฝั่งทางนี้เป็นบักเขือ ฝั่งทางนี้นี่สิเป็นบักเขือม่วง ฝั่งทาง อันไฮ่นาเขานี่สิเป็นบักเขือม่วง เป็นหน่วยให้กินว่าซั่นครับ บักเขือม่วงนี่ กินจนว่าอิ่ม กินจนว่าเปิด จนว่าได้ขายล่ะครับ บ่ได้กินมันไหมครับ จนว่าได้ขายล่ะครับ คนเป็นคักครับผม แต่ว่าส่วนทางนี้นี่แหละครับ มันเป็นบักเขือบ้าใบจั่งใดบุ <laughs> นี่ครับ หัวที่สิเป็นหน่วยนี่แหละครับนี่ นี่บักเขือกรอบใหญ่ ซุปก็แซ่บเด้ครับ หน่วยนี่ว่ามันส่ำกำปั้นเลยครับนะครับ นะครับ ส่ำกำปั้นเลยนะครับ หน่วยใหญ่อีหลี บักเขือใหญ่นี่ แต่ว่ามันบ้าใบไหมครับ นี่ครับ บ่เป็นเลยครับหน่วย ครับผม นี่ครับ เป็นแต่ดอกครับ ดอกนี่ ว้าย คัก นี่ครับ ดอกคักอีหลี แต่ว่าก็หล่นคือเก่านี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เตรียมหล่นแล้วเด้นี่ เริ่มเหลืองแล้วนี่ นี่ เริ่มเหลืองแล้ว ขวนเริ่มเหลืองแล้ว คันว่าเป็นหน่วยนี่ ขวนนี่สีเขียวนี่ครับ ขวนนี่สีเขียว หม่องนี่ก็สีเขียวครับ อันนี้มันบ้าใบจั่งใดบ่ บ่เป็นหน่วยให้เลย ปลูกพร้อมๆ กันเลยครับ กับนี่ครับ บักเขือม่วง บัดบักเขือม่วงก็เป็นเอา เป็นเอาครับ สุดยอดเลย บักเขือม่วงนี่ แต่ว่าฝั่งทางนี้แหละครับพี่น้อง จะแม่นคัก จะแม่นแน่ งามคัก คน เบิ่งเอาโลดครับ งามอีหลี ใบนี่เว้ย สุดยอด <laughs> นี่แหละครับ เพิ่นเอิ้นบักเขือบ้าใบ ครับผม แต่ว่าผมก็เริ่มแก้มาแล้วนะครับ เริ่มแก้มาได้ นี่แหละครับ ทันได้พออาทิตย์อยู่ เที่ยวนี้เที่ยวที่สองครับผม ถ้าเบิ่งอาทิตย์หนึ่งมันจะเห็นผลส่ำใดซั่นเด้ครับ คันว่าเห็นผล คันว่าได้ผล เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งครับ ว่าวิธีแก้เฮ็ดจั่งใดครับผม อันนี้ช่วงนี้มันยังบ้าใบอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกสัก 3-4 มื้อต่อไปครับผม ว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่ครับมันบ้าใบอีหลีดิ มีแต่ใบ ใบงามครับบ่มีหน่วยครับหน่วยหาหน่วยบ่พอครับ ช่วงนี้ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งอีกสักอาทิตย์หนึ่งขันมันมีหน่วยขึ้นมาขัน เป็นหน่วยขึ้นมานี่ถือว่าแก้ได้อีหลีนี่ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้เบิ่งครับถ่ายให้เบิ่ง แล้วก็เฮ็ดวิธีให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ นี่ครับ บ่มีครับหน่วย ครับเห็นไหมครับ มีแต่ใบงามโพดใบ บักเขือ งามอีหลีพุ่น สุดยอดเลย บักเขือฟังทางนี้ จะแม่นคัก บ่เป็นหมากให้กินเลยเป็นแต่ดอกเป็นดอกทีแรกอุ้ยดีใจดีใจดอกครับ ว่าแม่นมันสิเป็นหน่วยบาดใดแท้ เหี่ยวเหลืองลงเบิด ครับผมก็แต่ว่าผมก็เริ่มแก้แล้วเด้อครับ แก้มาได้บ่ทันพออาทิตย์ดอกเดี๋ยวคันพออาทิตย์คัน ก็สิเห็นผลแล้วครับคันได้อาทิตย์หนึ่ง ว่ามันสิแก้ได้บ่ได้ คันได้นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับ ครับผม อันนี้ก็วัน มื้อนี้ก็วันที่ 4นะครับมื้อนี้4 ตุลา เดี๋ยวถ้าเบิ่งอาทิตย์หนึ่งนะครับประมาณวันที่10บ่เกินนี้ดอก จะต้องมันคันมันได้ผลมันจะต้องติดแหละครับมันจะต้องเห็นผลบ้างครับผม บ่ได้กินหน่วยเลยไหมครับ หัวแต่เป็นหน่วยเดียวคอรอหั่นละ ที่เธอที่เห็นละ ส่วนบักเขือม่วงนี่เอ้ยแทบทุกกกเลยครับกินจนว่าเปิด บักเขือม่วงนี่เป็นดีครับ พุ่นครับ เป็นหน่วยต่อ กันเรื่อยๆเลยครับบักเขือม่วง ครับผม ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทางพูนนะครับพุ่น ข้างบักทั่ว ครับผม ไปเบิ่งทางพูนไป ครับผม นี่ครับ ทางนี้ก็มีแต่ปลาผักขาล่ะครับ ปลาผักขา ข้างคูซานี่ก็ปลูกบักทั่วไว้ครับผมงามคักบักทั่วก็ได้ บักทั่วนี่ บ่ได้บ้าใบเด้ครับ เป็นตลอดครับ งามครับพุ่น ยายแก่ก็มาเก็บเรื่อยๆแหละครับ มือสองมือเก็บมือสองมือเก็บแหละครับ นี่ครับ งามหลายดกพร้อมครับผม ทางเทิง เป็นหลายเป็นดก บักถั่วนี่ งาม งามอีหลีบักถั่ว แม่บ้านเก็บแล้วเก็บอีกแล้วครับ มื้อเว้นมื้อเก็บครับผม เป็นตั้งแต่พี่แหละครับ เป็นตั้งแต่ดินเลยขึ้น <laughs> คุณแม่ครับ <laughs> หอยยำยะขึ้นไปเลยครับผม ผักอีตู่ไทยก็งามคัก สิได้ย้ายอยู่ ย้ายมาปลูกทางพี้เลยเด้นี่ จ้ะ ผักอีตู่ไทย อันนี้ย้ายมาเลยครับ มันอยู่นำบักถั่วนี่ ย้านไปเหยียบมัน เอามาสั่นเหยียบแท้ละครับ เบิ่งทางต่ำ งามคักครับผม ดก บักถั่วก็ได้ ครับผม หอยยำยะโลด โอ้ย ดกดีครับบักถั่ว เก็บแล้วเก็บอีกอยู่ โอ้ ฝักนี่จนว่ายังแม่นแก่เด้นี่ พุ่นน่ะ ขาวอากลากแล้ว เมื่อวานนี่แม่บ้านบ่เห็นที่ใดบุ เมื่อวานเพิ่นก็เก็บอยู่เด้ <laughs> ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่ง ทางพู้นนะครับ มันเป็นถั่วพู ถั่วพูพันธุ์พื้นบ้านดอก แต่ว่าก็ออกหลายอยู่ เก็บไปกินชุดสองชุดแล้วล่ะ ดอกข่าพี่น้อง กินกับป่นกบบางนี่ <laughs> ครับผม <laughs> ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ้นนะครับ ครับผม นี่ครับ ข้างบักแปบ บักแปบ บักถั่วพู อยู่นำกันนะครับ ปลูกนำกัน ครับผม กำลังงาม กำลังออกหมากออกดอก บักแปบนี่ได้เก็บไปกินสองเทื่อแล้ว ถั่วพูนี่ได้เก็บไปกินเทื่อนึงแล้วนะครับ แปบเริ่มออกช่อดอกมาใหม่แล้วครับผม บักแปบของผมมันเป็นบักแปบปลารสนะครับ นี่ครับ ถ้าให้มันแก่ๆ แน่ก็บ่มีปัญหาเด้ครับ มันบ่คันเป็นเสี้ยนคือหยังบักแปบธรรมดา บักแปบปลารสหมู่นี่ นี่ครับ ครับผม นี่ครับ บักถั่วพู งามครับ ถั่วพูก็ได้ นี่ครับ เริ่มมีช่อดอกให้เห็นแล้วครับผม นี่ครับ ช่อดอกบักถั่วพู นี่ครับ อันนี้เป็นบักแป๊บนะครับ บักแป๊บเริ่มออกดอกหลาย หลายครับ บักแป๊บครับผม อันนี้เป็นดอกบักถั่วพูนะครับ ช่อบักถั่วพู นี่ครับ ถั่วพู นี่ครับ เริ่มเป็นหมากให้กินครับ เป็นหลายอยู่นี่ครับ ช่วงหว่างหนึ่งเนี่ยผมเก็บไปกิน บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม นี่ครับ ถั่วพูครับผม ทางพี้ก็มี ทางพี้เริ่มเป็น กำลังเป็นหน่วยอ่อนอยู่ นี่ครับผม หลายหน่วยอยู่ครับ ครับผม เนี่ย ช่อดอกมัน จักหน่อยก็สิเป็นหลายอยู่ดอกครับ เนี่ย เก็บไปกินสองเทื่อเลยเด้ครับ บักถั่วพูก็ได้ แลมครับ แลม นี่นะครับ ปลูกไว้ก็ได้กินเรื่อยๆ แหละครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ